แน่ ถ้าใครสังเกตนะคะ ต้นไม้มงคลของนกกระจอกอินดี้จะมาอยู่เยื้องประตูหน้าบ้านหมดเลยนะจ๊ะนี่สวัสดีค่ะ นกกระจอกอินดี้มาแนะนำเคล็ดลับความโชคดี มั่งมีสีสุขจากต้นควัก ควักมหามงคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นความเชื่อของคนโบราณค่ะ รุ่นปู่ย่าตายายเชื่อและดีจริงค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามค่ะ เป็นไม้ตระกูลอโกนิมาค่ะ นี่ไม้ฟอกอากาศนะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ด้วยเป็นความมงคลของต้นไม้โบราณเขาก็จะชอบกันค่ะ เขาบอกว่าจะแทบมีแทบทุกบ้านนะคะเนี่ย สมัยเด็กๆจะเห็นแทบทุกบ้านเลยเขามีกัน หน้าบ้านเขาจะปลูกกันไว้หน้าบ้านค่ะ สมัยใหม่เขาก็จะมาปลูกไว้ในบ้านเพื่อฟอกอากาศค่ะ แต่อันเนี้ยไว้หน้าบ้านดีค่ะ ดูซินี่ มันกินเหลือครึ่งใบ โอ้ยตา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 ย ดูสิ ความมั่งมีความโชคดีค่ะ นี่เขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้แห่งความโชคดีค่ะ แน่ ถ้าใครสังเกตนะคะ ต้นไม้มงคลของนกกระจอกอินดี้จะมาอยู่เยื้องประตูหน้าบ้านหมดเลยนะจ๊ะนี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เพราะเราคิดว่าเข้าประตูใหญ่มาปุ๊บ เข้าประตูใหญ่มาปุ๊บ หันมองมาทางขวามือ ก็จะเจอความสิริมงคล รับเข้าประตูบ้านเล็ก นี่ เราจะเอาความสิริมงคล เอาเงินเอาทอง เอาความโชคดีหอบเข้าบ้านเราค่ะ ถ้าสิ่งไม่ดีมันก็จะถอยออกไปนะจ๊ะ อันนี้คือเคล็ดของยายอินดี้จ้า ปลูกทิ้งปลูกขว้างค่ะ เพิ่งจะมาสนใจ เพิ่งจะมาดูแลเขาดู เขาโดน หนอนกิน หอย หอยทากปีน น่ะ โดนหอยทากปีนเนี่ยค่ะ ทีแรกต้นเล็กๆแค่นี้เองนะ นี่ต้นนิดเดียว อืม พอเราเริ่มมาสนใจเขาก็เริ่มโตค่ะ ด้วยความรักค่ะ เขาโตด้วยความรัก เราไม่รักเขาไม่สนใจเขา เขาก็ต้นแคะแก่นแคะแก่น แห้งเหี่ยวแห้งเหี่ยว ไม่เจริญหูเจริญตา อืมค่ะ อันนี้ซื้อมาพร้อมกันกอเดียวกัน แต่เนี่ยเขาเอามาลงอันนี้ เรามาแตกเอามาแยกออก สวยมากเลย น่าจะนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน